เป็นโรคที่ต้องรักษาอาจจะไม่ใช่ผื่นธรรมดา ก็ต้องซักประวัติว่าเลี้ยงหมาแมวไหม ซึ่งจริงๆมันเป็นโรคที่รักษาง่ายมากๆ แล้วรักษาคือหายเลยนะ อะไรเอ่ย มีลักษณะผื่นทรงกลมเป็นเหมือนเหรียญบาท ขอบเนี่ยจะแดง ขอบจะนูน และมีลักษณะสเกลก็คือเป็นขุยรอบๆ และลักษณะตรงกลางเนี่ยมันจะขาวๆ เขาเรียกลักษณะนี้ว่า annular lesion คือรอยโรคที่มีลักษณะเป็นเหมือนกลมๆ เป็นแบบเป็นวง ตรงเนี้ยมันเป็นขุย มันเป็นได้หลายโรค ซึ่งมันเป็นโรคที่ต้องรักษานะ อาจจะไม่ใช่ผื่นธรรมดา
อืม
เพราะมันมาเป็นหลายดวงเลย active border คือขอบเนี่ยกำลังจะขยาย ถ้ามีคำว่า active border เราจะสงสัยอาจจะเป็นโรคนะคะที่เกี่ยวกับการติดเชื้อราได้
อืม
ซึ่งก็ต้องซักประวัติว่าเลี้ยงหมาแมวไหม ส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้นะ จะชอบคลุกคลีก็คือบางคนเอาไปกอดไปหอมไปนอนด้วยจริงหรือไม่
อืม อืม ใช่ใช่
โอ้ซึ่งจริงๆมันเป็นโรคที่รักษาง่ายมากๆ แล้วรักษาคือหายเลยนะ
อืม
แต่หายเสร็จแล้วอย่ารักษาแค่เราต้องเอาน้องหมาไปรักษาด้วยเข้าใจนะแต่น้องหมาไม่ใช่เอามาหาหมอแนทนะคะ
อืม อืมอืมอืม
หมอแนทรักษาไม่ได้นะ
อืม
ต้องไปหาสัตวแพทย์
อืม
เพราะแม้ว่าหมอเนี่ยเรารักษาคนไข้จนหาย แล้วคนไข้ยังไปคลุกคลีกับหมาแมว มีโอกาสติดซ้ำติดซ้ำติดซ้ำได้